你要看一眼哦，我不相信他能拍上技术。
这这真的灾难，太太
ชื่ออะไรครับ
这样来看是啥？
ชื่ออะไรครับ
哦，
ชื่ออะไร
麦鲁，
ชื่ออะไรครับ
哎，
ชื่ออะไรครับ
แตงโม
ชื่อแตงโม อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่是啥？我多少钱？
อายุเท่าไหร่
啊，อะไรนะ我多少钱吗？你多少钱？
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
什么เท่าไหร่和
สิบ
多少钱一样
ทำทำงานอะไร
？Two。
ทำงานอะไร
你怎么一会儿就换？
ทำงานอะไร
演讲
是吗？
比赛，
ทำงานอะไรอยู่
演讲比赛。
你在干什么？什么？
ทำงานอะไรอยู่
อะไรนะไม่เข้าใจไปไป
ทำงานอะไร 做什么工作
做什么工作？猫师傅。
ทำงานอะไรคะ
Cat。
做什么工作ทำงานอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
猫师傅。马龙马靠啥？不用问了。
ชื่ออะไรคะ
是没卡。
ชื่อไหม อายุเท่าไหร่คะ
ฉันยี่สิบยี่สิบปี
ยี่สิบปี